โรคสะเก็ดเงิน เป็นโรคที่ถ้าท่านเป็นแล้วจะติดตัวท่าน ไปจนกระทั่งวันตาย แพทย์แผนปัจจุบันยังไม่มียารักษาได้ ผม มีประสบการณ์ จะ นำ ท่านผู้ชมไปชม
ตัวเกี่ยวกับเป็นไอไอไอเป็นไอสะเก็ดเงิน
เป็นอะไรคะ สะเก็ดเงิน
สะเก็ดเงิน
อ๋อ
ทีนี้ก็หมอก็บอกว่าไอ้โรคนี้จะรักษาไม่หาย
ค่ะ
นะแต่ว่าจะทำให้ ทุเลาได้
ก็มีอาการเป็นสะเก็ดเงินเป็นมาสิบกว่าปี
ครับ สิบกว่าปีลองมาทานดู
ค่ะ
ก็ได้ปรากฏว่ามันได้ผลแบบนี้แหละครับ
อ๋อ
คือผมได้เป็นเป็นสะเก็ดเงินมาเนี่ยสิบกว่าปีนะแล้วก็หลังจากที่ผมได้ทานก้านตองนี่ไปแล้วก็ทำก็ทำให้โรคนี้มันหายไปคือหมายความว่ามันหายไปโดยที่ที่เราเราไม่รู้สึกตัวว่ามันหายได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะแต่ตามปกติแล้วไปหาหมอหมอก็จะบอกว่าสะเก็ดเงินเนี่ยรักษาไม่หายขาด
ค่ะ
แต่ทำให้ทุเลาได้
บรรเทาได้
นะแต่ทีนี้ทีนี้ก็มาประสบกับผมว่ามันหายเลย
อืม
มัน มันไม่ใช่ทุเลานะมันหายขาดเลยรู้สึกว่ามันจะไม่มีแผลเป็นไม่มีอะไรเลย
การมีสุขภาพที่ดีเป็นเรื่องที่สำคัญครับ ผม อยากจะขอแนะนำท่านให้ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh เพื่อสุขภาพของท่านครับ
น้ำสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า